ดกคนไทยเสนอราชดำเนินซุปเปอร์ไฟท์ครับเพชรดำมาแล้วครับแข้งซ้ายเปิดทักทายก่อนเลยครับยกนี้เหนือธรณีขวาขึ้นไป
ตัวไม่ออกเลยครับออกโอ้ยซ้ายสวยครับเพชรดำครับแม่สร้างจังหวะเตะซ้ายเต็มชายโครงครับแข้งนี้ ซ้ายมาครับแม่เกี่ยวแล้วคืนขวา
เพชรดำขยับครับต่อยหมัดไม่ถึงครับแข้งซ้ายได้เหนือธรณีขยับขยับแข้งขวาขึ้นมา โอ้เตะขวาสองแข้งครับเหนือธรณี
เอาละครับได้คืนบ้างครับ จากที่โดนซ้ายมาเอาซ้ายมาขวาโต้ครับมีหมัดมาแจมครับเอาละครับเกมมันเริ่มเปิดแล้วครับหมัดซ้ายหมัดซ้ายครับ
อ้าวครับหมัดซ้ายเพชรดำมาแล้วโอ้ย เอาต่อยครับแม่ เพชรดำเปิดเกมแล้วครับนี่แหละครับยกนี้แหละครับยกนี้ครับยกสามครับพอเจ็บตัวแล้วเป็นแบบนี้ครับเกมเริ่มเดือด ขยับเดินต่อครับเหนือธรณีเองก็พยายามโยกหาจังหวะครับ แข้งซ้ายเพชรดำมาเหนือธรณีพยายามโต้เพชรดำเตะซ้ายต่อยซ้ายเอาครับดูในบ้าง วงในเหนือธรณีกระตุกครับ ต่างคนต่างล็อก ได้จังหวะแข้งซ้าย
ซ้ายมาครับขวาโต้
แม่คนละแข้งครับแต่ว่าลูกจากลูกตามนั้นเพชรดำจะมีหมัดเข้ามาครับแล้วตอนนี้แข้งขวาสวยครับจังหวะนี้โอ้ยกระโดดเข่าลอยเข้าไปจับในได้ดูครับเด้งตี เพชรดำกดเอาไว้ครับไล่แข้งโอ้ศอกขวาเหนือธรณี เพชรดำล็อกแล้วพยายามเกี่ยวไว้ครับตีได้ไหม ยังไม่มีใครทำอะไรได้ถนัดแล้วครับวงใน
จังหวะสร้าง จังหวะสับศอกขวาได้ดีครับเตะซ้ายมาครับเพชรดำครับ ขยับ ขยับขยับแล้วขวาคืนไป
ธรณีเดินบ้างครับหมดยกที่สามเดี๋ยวพักกันก่อนครู่เดียวครับ
ศักดิ์ภักดีคำสับมือชก
ครับแข้งขวามาแล้วครับนี่ครับเปิดมานี่เหนือธรณีแข้งขวาสองแข้งเอาเพชรดำมีหมัดครับ ดูในครับเพชรดำยกนี้เดินจับในเลย เหนือธรณีขวางหน้าครับ
เตะซ้ายครับเตะซ้ายแล้วถีบซ้ายเอาไว้ครับ ลูกนี้เอาได้ไหมแหมก็ยังแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า
เพชรดำเดินแม่จังหวะนี้โดนดึงมาแล้วแทงครับ เพชรดำพยายามขวางหน้าเหนือธรณีก็ไล่แขนพยายามจะกระตุกครับ
จังหวะกระตุกเหนือธรณีเมื่อสักครู่นี้ทำได้เยี่ยมเลยครับโอ้ยแต่ว่าแข้งซ้ายของเพชรดำก็ทำงานครับออกซ้ายมาขวาคืนหมัดของเพชรดำ ใครตีใครครับใน คีบเอาไว้ครับคีบเอาไว้แม่แทงซ้ายแล้วคาไว้ตีขวาคืนครับเหนือธรณีครับ
ธรณีออกมาตั้งรับครับแข้งซ้ายติดบังเหนือธรณีเตะขวาครับแล้วพับคา เพชรดำครับ ดูขวางหน้า ดูวงในครับโอ้โหจังหวะนี้ครับแม่เหนือธรณีเสียหลักล้มครับ ออกมาตั้งครับตั้งแล้วโต้แม่แต่ยังไม่แม่นเพชรดำสามของคู่เอกคู่ที่สามครับของศึกมวยไทยมรดกคนไทยเสนอราชดำเนินซุปเปอร์ไฟท์ครับเพชรดำมาแล้วครับแข้งซ้ายเปิดทักทายก่อนเลยครับยกนี้เหนือธรณีขวาขึ้นไป เลย เหนือธรณีขวางหน้าครับ
เตะซ้ายครับเตะซ้ายแล้วถีบซ้ายเอาไว้ครับ ลูกนี้เอาได้ไหมแหมก็ยังแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า
เพชรดำเดินแม่จังหวะนี้โดนดึงมาแล้วแทงครับ เพชรดำพยายามขวางหน้าเหนือธรณีก็ไล่แขนพยายามจะกระตุกครับ
จังหวะกระตุกเหนือธรณีเมื่อสักครู่นี้ทำได้เยี่ยมเลยครับโอ้ยแต่ว่าแข้งซ้ายของเพชรดำก็ทำงานครับออกซ้ายมาขวาคืนหมัดของเพชรดำ ใครตีใครครับใน คีบเอาไว้ครับคีบเอาไว้
อืม คิดได้ไงวะ
แม่แทงซ้ายแล้วคาไว้ตีขวาคืนครับเหนือธรณีครับ
ธรณีออกมาตั้งรับครับแข้งซ้ายติดบังเหนือธรณีเตะขวาครับแล้วพับคาเพชรดำครับ ดูขวางหน้า ดูวงในครับโอ้โหจังหวะนี้ครับแม่เหนือธรณีเสียหลักล้มครับ ออกมาตั้งครับตั้งแล้วโต้แม่แต่ยังไม่แม่นเพชรดำเบียดเข้าไปครับ แยกก่อนเพราะว่าทั้งคู่ไม่มีจังหวะออกอาวุธที่ชัดเจนครับเพชรดำเบิ้ลแข้งซ้ายสองแข้งไม่เข้าเอาดูในครับ
ตีซ้ายครับเพชรดำครับ อยากเตะบ้างแล้วนะครับเอาเตะขวาเตะขวาครับล่าได้สามแข้งครับ
โอ้ย
และเจอยัดซ้ายครับลูกนี้ล้มลงไปครับเพชรดำ
ถือว่าเป็นชุดที่ทำได้ดีเลยครับเพชรดำเดินมาสายแข้งซ้ายเหนือทีโต้ขวาคืนแข้งซ้ายเพชรดำเหนือทีแข้งขวาเอาครับซ้ายกับขวา คนละแข้งคนละทีครับ
โยกต่อครับ โยกต่อครับเพชรดำ ซ้ายครับมาเหนือธรณียกขวาบังครับ ก็บังได้บ้างไม่ได้บ้างครับเอาเจอขวาคืนครับนี่ได้เตะกินเปล่าต้องเสียหลักเสียหลักแล้วเตะซ้ายครับ
ครับ การยังไม่ได้สั่งอยู่เพชรดำวางแข้งซ้ายแม่โดนเกี่ยวเอาคืนครับ เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าครับเหนือธรณีครับรับแข้งก่อนแล้วก็เกี่ยวเพชรดำล้มลงไป
ก็เรียกว่าเปิดซี่โครงรับนะครับแล้วเกี่ยวครับพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมาครับ ยกสุดท้ายครับ ซ้ายหรือขวาครับพิบูลมังสาหารหรือว่าศรีเมืองใหม่อุบลราชธานีทั้งคู่ครับ ชัยชนะจะไปทางไหนครับ
อ้าว ยังไงกันแล้วครับยกนี้ครับเปลี่ยนให้ได้แล้วครับแบบนี้
โอ้ซ้ายมาแล้วก็เจอขวาคืนครับขวาแล้วพับทับขาเอาไว้
ว่าจังหวะนี้ครับ ประสานแข้ง
จังหวะลื่นนะครับเพชรดำวิ่งเข้ามาเตะซ้าย จบจากคู่นี้ครับ เอฟ ซี ของกุหลาบดำแล้วก็ยอดเหล็กเพชรครับ มีน็อกมีนับมีหลับให้เห็นหรือเปล่ารอติดตามด้วยนะครับและเป็นการชิงแชมป์หนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ของเวทีมวยราชดำเนินด้วยครับ
หันไปทางชนะคะแนนทางด้านของเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขครับแม่ก็ถือว่าเป็น